ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตาเซี่ยเฉียว ตอนที่ 456 บังเอิญทุบตีเจ้าไปยกหนึ่ง สักพักอาจารย์หลี่ผู้เฒ่าก็พาเขาเข้ามา หลังจากที่เขาเข้ามาแล้วเซี่ยเฉียวเห็นใบหน้าที่สวมใส่หน้ากากสีเงินของเขาไว้ก็ตกใจทันทีในขณะที่หญิงสาวจำนวนไม่น้อยแสดงความเขินอายออกมา นางต้องบอกว่าเมื่อผู้ชายคนนี้สวมหน้ากากแล้วมันทำให้เขาดูกล้าหาญขึ้นเล็กน้อย อาจารย์ที่เคยสอนการประดิษฐ์อักษรและการวาดภาพคนก่อนตอนนี้ได้ย้ายไปสอนฝั่งศิษย์ชายแล้ว นี่เป็นอาจารย์เจ้าที่มาใหม่ ซึ่งต่อไปเขาจะเป็นคนสอนทุกคนวันนี้อาจารย์เจ้าจะมอบหมายการบ้านให้ทุกคนก่อนเพื่อทำความเข้าใจระดับความสามารถของทุกคนเล็กน้อยอาจารย์หลี่ผู้เฒ่าเอ่ย เจ้าสวีจือมองเห็นเซี่ยเฉียวในทันที ก่อนที่เขาจะมาที่นี่ได้ก็ได้ขอให้ใครบางคนวาดภาพเหมือนของนางดูก่อนแล้ว และรู้ว่าเซี่ยเฉียวนั้นหน้าตางดงามมาก เขาเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าตัวจริงจะสวยกว่าในภาพวาดเสียอีก อาจารย์หลี่ผู้เฒ่าพูดจบก็จากไปคล้อยหลังเขาเจ้าสวีจือก็มองทุกคนด้วยสายตาที่แฝงรอยยิ้มข้าเพิ่งจะมาสอนที่นี่เป็นครั้งแรก ถ้าหากมีเรื่องอะไรที่ทำได้ไม่ดีก็ขอให้แม่นางทุกท่านโปรดอภัยให้ด้วย เหล่าหญิงสาวต่างก็พากันเขินอาย เจ้าสวีจือเป็นอาจารย์ที่ไม่เหมือนอาจารย์เลยสักนิด หากเป็นอาจารย์คนอื่นไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงอายุเท่าไรก็ตามเมื่อโผล่หน้ามาก็ต้องทำตัวเป็นพวกหัวโบราณแต่อาจารย์เจ้ากลับต่างออกไปเขาอ่อนโยนมาก นี่เป็นคาบแรกจะให้การบ้านที่หนักเกินไปก็คงไม่ดีหากอย่างนั้นเจ้าสวีจือเหลือบมองเล็กน้อยอย่างนั้นก็ให้เอาชื่อของพวกเจ้าคนใดคนหนึ่งเป็นหัวข้อสำหรับเขียนบทกวีและวาดภาพก็แล้วกัน ส่วนจะเป็นใครนั้น เจ้าสวีจือก้มหน้ามองรายชื่อศิษย์ในมือของตนเองก่อนจะเอ่ยขึ้นราวกับไม่ได้ตั้งใจกระนั้นแม่นางเซี่ยคือคนไหน ใช้นางเป็นหัวข้อก็แล้วกัน เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัย คนอื่นๆก็ตกตะลึงเช่นกัน การเขียนใช้ผู้หญิงมาเป็นหัวข้อบทกวีและวาดภาพใช่ว่าจะไม่มีแต่เมื่อก่อนพวกอาจารย์ก็จะขอให้พวกนางใช้ผู้หญิงจากเรื่องเล่าตำนานหรือชีวประวัติของบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นตัวอย่าง ให้ใช้เพื่อนร่วมชั้นเป็นหัวข้อ พวกนางกลับรู้สึกแปลกๆโดยไม่ทราบสาเหตุ อีกอย่างอาจารย์ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งและเขาก็อายุไม่มากการให้การบ้านเช่นนี้ไม่เหมาะสมอยู่บ้าง แต่เมื่อนึกถึงคำพูดประโยคแรกของเจ้าสวีจือพวกนางก็รู้สึกว่าตนเองคิดมากเกินไป เจ้าสวีจือเพิ่งจะเป็นอาจารย์ครั้งแรกหากมีเรื่องที่เขาไม่ค่อยเข้าใจไปบ้างก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ ชื่อเสียงของผู้หญิงเป็นสิ่งสำคัญข้าคิดว่าแม้ว่าเจ้าจะเป็นอาจารย์แต่เจ้าก็เป็นผู้ชายด้วย การใช้สิ่งนี้เป็นหัวข้อไม่เหมาะสมจู่ๆรัชทายาทที่ไม่รู้โผล่มาตั้งแต่เมื่อไรก็เอ่ยขึ้น เจ้าเสวียนจิ่งมองเจ้าสวีจืออย่างขุ่นเคือง ดูท่าที่เขาโดนไปเมื่อเช้านั้นน่าจะเบาไปหน่อยแล้ว นี่เพิ่งจะผ่านไปแค่ครึ่งวันเขาก็กระปรี้กระเปร่ามีแรงมาถึงที่สำนักศึกษาได้แล้ว ฝ่าบาททรงปรีชาข้าเองก็ไม่อยากจะถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์เซี่ยเฉียวยืนขึ้นทำความเคารพ เจ้าสวีจือรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาโดยสัญชาตญาณเมื่อได้ยินเสียงของรัชทายาทจากนั้นเขาจึงหันกลับมาด้วยอาการแข็งเกร็งเล็กน้อยและเมื่อได้เห็นท่าทางสบายๆของรัชทายาทใบหน้าภายใต้หน้ากากก็วาบแววมุ่งร้าย รัชทายาทอีกแล้ว วันนี้เขาเหมือนกับผีอย่างไรอย่างนั้นช่างน่ารำคาญ ฝ่าบาทมาได้อย่างไรเจ้าสวีจือเอ่ย อ๋อข้าว่างว่าไม่มีอะไรทำก็เลยเดินเล่นไปทั่ว ได้ยินว่าเจ้ามาเป็นอาจารย์ที่นี่ ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้บังเอิญทุบตีเจ้าไปเสียยกหนึ่งเกรงว่าจะทำให้เจ้ามีรอยแผลเป็นจึงได้เอายาทามาให้เจ้าเจ้าเสวียนจิงพูดจบก็หยิบขวดกระเบื้องเล็กๆใบหนึ่งออกมาทันที เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนั้นก็กระจ่างแจ้งในทันที มิน่าล่ะเจ้าสวีจือจึงได้ใส่หน้ากาก ทันใดนั้นความรู้สึกลึกลับก็หายว่าไปทันทีกลับเป็นความอยากรู้อยากเห็นเรื่องที่เจ้าสวีจือโดนทุบตีที่เข้ามาแทน เพราะสาเหตุใดกันแน่ที่ทำให้รัชทายาทลงมือทุบตีเขา ฝ่าบาทเจ้าสวีจือไม่ไหวอีกต่อไปฝ่าบาทข้าเป็นอาจารย์และตอนนี้ก็กำลังมอบหมายการบ้านให้ทุกคนหากท่านมีเรื่องอะไรก็ค่อยพูดกันทีหลังได้หรือไม่ ที่นี่เป็นสำนักศึกษาในฐานะอาจารย์แล้วถึงอย่างไรเขาก็ต้องขออะไรได้บ้างสิ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 457 เจ้าไม่คู่ควร รัชทายาทมองเขาด้วยกึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้มและดูอดทนอย่างยิ่งเจ้ามาเป็นอาจารย์ที่นี่ทำให้ข้าแปลกใจจริงๆนึกไม่ถึงว่าคนที่เมื่อก่อนได้แต่เลียนแบบข้าจะเติบโตมาถึงขั้นนี้ได้สวีจือการเป็นอาจารย์นั้นไม่ง่ายนะเจ้ามีความสามารถเพียงพอแล้วหรือ เซี่ยเฉียวรู้สึกว่าตอนนี้รัชทายาท แอบร้ายตาใสดูน่ารักอยู่บ้าง ไม่รู้เขากลายเป็นคนเพิ่งมีพิษที่ไล่กัดคนไม่ปล่อยแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่เขากำลังตบหน้าเจ้าสวีจืออยู่ชัด ไม่ใช่สิเขาตบหน้านั้นไปแล้วตอนนี้กำลังทำร้ายจิตวิญญาณของเจ้าสวีจืออยู่ต่างหาก ฝ่าบาทแม้แต่ฮ่องเต้ก็มักจะชมเชยว่าตัวอักษรและภาพวาดของข้าเทียบได้กับปรมาจารย์นะทั้งเนื้อทั้งตัวของเจ้าสวีจือในเวลานี้เต็มไปด้วยความต่อต้าน ในใจเขายิ่งโกรธเคืองทุกครั้งที่รัชทายาทปรากฏตัวเขาก็จะกลายเป็นคนอ่อนแอที่ไร้พลังต้านทานอยู่เสมอ เสด็จพ่อของข้าไม่เชี่ยวชาญด้านอักษรและวาดภาพ แม้ว่าเจ้าจะวาดภาพปศุสัตว์สักตัว เขาก็จะยกย่องทิวทัศน์ที่สวยงามในภาพวาด เจ้าจะถือเป็นจริงเป็นจังได้อย่างไรรัชทายาทเอ่ยพลางเยาะ เขายืนพิงประตูขณะที่มือของเขาเล่นเครื่องประดับที่แขวนอยู่กับเอวมีรอยยิ้มแต้มมุมปากสายตาของเขาทั้งเย็นชาและเต็มไปด้วยความรังเกียจไร้กาจมากอย่างเห็นได้ชัด ถูกต้องเวลานี้ทุกคนต่างก็รู้สึกได้ถึงความเป็นปรปักษ์ที่รัชทายาทมีต่อเจ้าสวีจือ ชัดเจนแจ่มแจ้ง ฝ่าบาทท่านคิดจะพูดอะไรกันแน่หรือท่านคิดว่าแม้แต่อาจารย์ข้าก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นเจ้าสวีจือโมโหแล้ว รัชทายาทสาวเท้าก้าวเข้าไป ถูกต้องข้าคิดเช่นนั้น เขาเงยหน้ายิ้มตาหยีสีหน้าท่าทางราวกับจะเย้ยหยันแล้วเจ้าสวีจือจะทำอะไรเขาได้มันทำให้เจ้าสวีจือโกรธจนแทบบ้า เซี่ยเฉียวมึนงงไปหมด ลูกพี่ลูกน้องสองคนนี้ทำอะไรกันนะ รัชทายาทกลายเป็นเด็กน้อยอย่างนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ท่าทางของเขาตอนนี้ราวกับมีความแค้นลึกซึ้งใหญ่โตกับเจ้าสวีจือกระนั้น สวีจือทำอะไรผิดไปหรือฝ่าบาทจึงต้องดูหมิ่นข้าเช่นนี้เจ้าสวีจือกำหมัดของเขา รัชทายาทเก็บรอยยิ้มของเขาและแสดงสีหน้าจริงจังขึ้นเล็กน้อยอาจารย์ของฝั่งศิษย์หญิงต้องมีคุณสมบัติอย่างไรเจ้าไม่รู้หรือ จะต้องอายุมากกว่า40ขึ้นไปหรือไม่ก็เป็นผู้หญิงจึงจะได้ถ้าหากเป็นผู้ชายที่อายุต่ำกว่า40ปีก็จะต้องมีความประพฤติที่ถูกต้องชื่อเสียงที่ชอบธรรมเจ้าเหมาะสมหรือด้วยความสามารถอันน้อยนิดของเจ้านี้กลับกล้าติดสินบนผู้ดูแลให้โยกย้ายเจ้ามาที่นี่ เจ้ามีเจตนาอะไรกันแน่ เขารู้ว่าหนิงเป่ยอ๋องเป็นคนใช้เส้นสายของตนจัดการเรื่องนี้แต่เดิมทีผู้ดูแลสำนักศึกษาจัดให้เขาไปสอนที่ฝั่งนักเรียนชายนั้นต่างหาก ทว่าหลังจากที่เจ้าสวีจือมาถึงแล้ว เขาก็ได้ใช้ตั๋วเงิน 1,000 ตำลึงเพื่อแลกเปลี่ยนกับการมาที่นี่ เหตุใดเขาถึงได้โกรธอย่างนั้นหรือถ้าหากเจ้าสวีจือทำอย่างถูกต้องเขาก็คงจะไว้หน้าหนิงเป่ยอ๋องอยู่บ้างหรอก สวีจือคิดว่าชื่อเสียงของตนเองไร้ข้อบกพร่องเจ้าสวีจือยืนหยัดอย่างแข็งกร้าว ติดสินบนเป็นการส่วนตัวก็นับว่าไม่เหมาะสมแล้วเจ้าสวีจือเอ่ยอย่างเย็นชาอีกอย่างด้วยความสามารถของเจ้าจะมาเป็นอาจารย์ ไม่คู่ควรเจ้าไม่ต้องพูดอะไรให้มากความหรอก ทางฝั่งเสด็จพ่อของเจ้าข้าจะไปอธิบายด้วยตัวเอง เจ้าไปเก็บของแล้วออกจากสำนักศึกษาไปเถอะ เจ้าสวีจือนึกไม่ถึงว่าเจ้าเสวียนจิงจะไร้ความปราณีเช่นนี้ ถึงกับโจมตีเขาต่อเนื่อง2 ครั้งในวันเดียว ต่อหน้าผู้คนจำนวนมากในขณะนี้เขารู้สึกว่าความภาคภูมิใจในตนเองของเขากำลังถูกเหยียบย่ำและไม่สามารถกู้คืนมาได้ ฝ่าบาทบอกว่าความสามารถของข้าไม่พอข้าไม่ยอมรับเจ้าสวีจือกลับไม่ยอมไป หากเขาไม่พิสูจน์ความสามารถของตนเองแล้วในอนาคตเขาจะมีหน้าอยู่ในเมืองหลวงนี้ได้อย่างไร รัชทายาทส่งเสียงยอออกมาหนึ่งทีเดิมทีข้าให้โอกาสเจ้าแล้ว แต่ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการมัน ก็อย่าได้โทษว่าข้าทำให้เจ้าไร้ที่ยืนเลยหลังจากสิ้นเสียงของรัชทายาทโจเว่ยจงที่อยู่ด้านหลังเขาก็โยนภาพวาดสามม้วนลงตรงหน้าเจ้าสวีจือทันทีภาพวาดทั้งสามนี้เป็นผลงานของศิษย์เรือนคงกู่สามคนเจ้าดูสิว่าฝีมือของตัวเองเทียบกับภาพไหนได้บ้าง ความรังเกียจเดียดฉันทั้งหมดแสดงอยู่บนใบหน้าของรัชทายาท ตอนที่ 458 ละครโรงใหญ่ เจ้าสวีจือรับภาพวาดมาก็พบว่าเป็นภาพวาดดอกกล้วยไหมทั้งสามภาพ แนวคิดทางศิลปะของภาพวาดนี้งดงามยิ่งดอกกล้วยไหมราวกับสาวน้อยอ่อนช้อยอรชรภาพวาดหนึ่งจังหวะลงพู่กันนุ่มนวลและอ่อนโยนสีสันสดใสความหอมนั้นราวกับจะลอยออกมาแต่จมูกได้กระนั้นอีกภาพฝีพู่กันเฉียบคมหมึกดำนั้นพลิกพลิ้วสร้างเค้าโครงรูปร่างที่เหมือนจริงราวกับธรรมชาติอีกภาพมีแนวคิดสดใสมีชีวิตชีวาหน้าผาสูงชันแนวหินตะปุ่มตะป่ำไม่ราบเรียบปลาสีฟ้าตัวหนึ่งมองลงมาอย่างเบื้องล่างราวกับจะดึงดูดผู้คนให้เข้าไปในภาพวาดนี้เพื่อดูความน่าสนใจเหล่านั้นด้วยตาของตัวเอง เจ้าสวีจือตกตะลึงไปชั่วขณะ เขาจับภาพวาดนั่นขึ้น เขาไม่ค่อยวาดภาพดอกไม้และนกพวกนี้เพราะลวดลายมีขนาดเล็กเกินไปเขาจึงไม่ชอบมัน เขาวาดภาพทิวทัศน์ภูเขาแม่น้ำมากมายซึ่งตระหง่านตระการตา แต่เขาก็ยอมรับว่าภาพวาดกล้วยไหมทั้งสามนี้ดีมากมันอยู่ในระดับเดียวกับภาพนกและดอกไม้ที่เขาวาดเป็นครั้งคราวพวกนั้น ทั้งๆที่ฝ่าบาทก็รู้ว่าสวีจือชอบภาพทิวทัศน์ภูเขาแม่น้ำที่สุด แต่ท่านกลับนำภาพนกและดอกไม้พวกนี้มาสร้างความลำบากใจให้ข้าอีกอย่างในใจสวีจือเริ่มมีโทสะขึ้นมาบ้างแล้วฝ่าบาทบอกว่าภาพทั้งสามนี้เป็นของศิษย์เรือนคงกู่ก็แปลว่าใช่แล้ว แม้ว่าเจ้าเสวียนจิงจะเป็นรัชทายาทแต่จะมาดูหมิ่นเขาแบบนี้ไม่ได้ เสด็จพ่อของเขาคือหนิงเป่ยอ๋องลูกผู้พี่ของฮ่องเต้ ส่วนรัชทายาท เจ้าสวีจือยิ้มเยาะในใจวันนี้เป็นรัชทายาทพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ว่าจะยังเป็นอยู่ ไม่ว่าเจ้าสวีจือจะไร้ความสามารถเพียงใดเขาก็ยังสามารถเป็นจวินอ๋องได้ในอนาคตแต่รัชทายาทเล่าแต่ไหนแต่ไรมามีรัชทายาทที่ถูกปลดสักกี่คนที่มีจุดจบที่ดี ไม่ติดคุกก็อาจจะตายไวแม้แต่ทายาทก็ไม่แน่ว่าจะมีได้ ตอนนี้รัชทายาทสูงสักกว่าเขาแต่อีกไม่กี่ปีก็จะต่างออกไปแล้ว ดูท่าทางเจ้าจะยอมรับแล้วว่าภาพวาดดอกไม้และนกของเจ้าเทียบไม่ได้กับสามภาพนี้มุมปากรัชทายาทเผยรอยยิ้มเยาะ ท่าทีแข็งแกร่งราวกับนกอินทรีโดเดี่ยวที่มองเห็นทุกสิ่งตรงหน้าเขาเป็นเหยื่อของเขากระนั้น ปกติข้าไม่ค่อยวาดภาพดอกไม้และนกมากนัก ซึ่งพวกมันดีกว่าภาพวาดทั้งสามนี้เล็กน้อยอย่างไรก็ตามข้าเชี่ยวชาญการวาดภาพทิวทัศน์ภูเขาแม่น้ำมากกว่าด้วย และแม่นางทุกท่านก็น่าจะวาดภาพทิวทัศน์ได้ไม่ดีพอ หากได้ข้ามาคอยชี้แนะก็จะเหมาะสมยิ่ง ข้าก็รู้มาด้วยว่าการสอนของอาจารย์คนก่อนนั้นไม่ครอบคลุมข้าจึงได้ออกตัวมาที่นี่เองเพื่อจะได้เสริมในส่วนที่ขาดพลังของเจ้าสวีจือดูเพิ่มขึ้นทันที สายตาของเขาฉายแววดุร้ายแผ่นหลังตั้งตรงทุกประโยคของเขาไม่ยอมอ่อนข้อให้แม้แต่น้อย รัชทายาทนั่งลงบนที่นั่งของอาจารย์เย็นชายหญิงพยองเคร่งครัดทรงภูมิสง่างามเยือกเย็นแน่วแน่แข็งแกร่ง เวลานี้หญิงสาวทั้งหมดในเรือนคงกู่แตกสลายและหลอมละลายไปหมดแล้ว วันนี้มีละครโรงใหญ่อะไรกัน ชายสองคนที่มีจิตวิญญาณราวกับหยกเวลานี้กำลังจะต่อยตีกันในชั้นเรียนของพวกนาง พวกนางรู้สึกประหม่า และตื่นเต้นอย่างอธิบายไม่ถูก รัชทายาทนั้นเจิดจรังดวงจันทร์ที่ไม่สามารถหาอะไรมาทดแทนได้ แต่เจ้าสวีจือคนนี้ก็ไม่ได้แย่ งดงามดั่งดวงดาราให้อารมณ์ที่แตกต่างออกไป รัชทายาทนั่งอยู่ที่นั่นท่าทางอันเหมาะสมและสงบนิ่งของเขาทำให้คนรู้สึกสบายใจและให้บรรยากาศที่สง่างามมากกว่าเจ้าสวีจือเล็กน้อย สายตาของเขาเย็นชาและไม่แยแสสนใจเมื่อเหลือบมองพวกนางในบางครั้งดูไม่มีความรู้สึกล่วงเกินเลยใดๆส่วนเจ้าสวีจือ คำพูดที่เขาพูดกับพวกนางก่อนหน้านี้ฟังดูใจร้อนเล็กน้อยถึงแม้ว่าพวกนางจะรู้สึกหวั่นไหวแต่พวกนางก็เป็นกุลสตรีที่รู้มารยาทและพวกนางก็รู้ว่าคนที่เป็นอาจารย์ไม่ควรจะขาดความมั่นคงขนาดนั้น เจ้ากับข้ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันหากพูดกันต่อไปก็จะเป็นที่ขบขันไปเปล่าๆในเมื่อเจ้าเชี่ยวชาญภาพวาดทิวทัศน์ภูเขาแม่น้ำ เช่นนั้นก็เลือกศิษย์หญิงใครก็ได้สักคนออกมา และให้ทั้งสองวาดรูปต่อหน้าทุกคนแล้วเชิญเซียวอวีหลงมาให้คะแนนหากเจ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมจากไปเสียแต่โดยดีตกลงไหมรัชทายาทท้าทาย เจ้าซีจือพ่นลมหายใจออกมาหนึ่งทีได้ เอาล่ะจะเลือกใครดีล่ะรัชทายาทกึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้ม ตอนที่459ลูกไก่ในกำมือ สายตาของรัชทายาทเหลือบมองไปทางเซี่ยเฉียวเล็กน้อย ดูเหมือนเจ้าจะเลือกแม่นางเซี่ยเมื่อครู่นี้ ลองให้แม่นางเซี่ยวาดแข่งกับเจ้าดูไหมรัชทายาทเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีอบอุ่นและอ่อนโยนแม่นางเซี่ยเจ้ายินดีหรือไม่ หากเซี่ยเฉียวเป็นนักพรตเต๋าธรรมดาธรรมดาเขาจะไม่มีทางเชิญให้นางวาดภาพโดยไม่คิดให้ดีก่อน แต่นาง เป็นศิษย์คนโตของหลีซื่อเหยียน เป็นศิษย์พี่ของเขา ในบรรดาบัณฑิตบนโลกใบนี้ผู้สามารถที่เรียกได้ว่าเป็นปราชญ์อันดับหนึ่งก็คืออาจารย์ของเขาหลีซื่อเหยียน อาจารย์ของเขาเชี่ยวชาญสารศาสตร์ศิลปะทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นหมากบทกวีอักษรหรือภาพวาดทั้งยังเป็นคนที่ช่างเลือกจู้จี้จุกจิกอย่างยิ่งหากเซี่ยเฉียวไม่มีพรสวรรค์และบุคลิกที่ยอดเยี่ยมแล้วไม่มีทางที่อาจารย์จะรับนางเป็นศิษย์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่านางยังเป็นศิษย์คนแรกด้วย ยิ่งกว่านั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาก็ได้ฟังคำชมของอาจารย์ไม่น้อยเลย อาจารย์บอกว่าแม้โม่ชูเซิงจะเพียงแค่วาดภาพแมลงก็ยังมองออกว่าทักษะการวาดภาพของนางไม่ธรรมดาและยังบอกอีกว่ารูปแบบของนางเปลี่ยนไปได้หลากหลาย นางใช้ได้คล่องแคล่วชำนาญทั้งมือซ้ายและมือขวากระทั่งใช้ทั้งสองมือในเวลาเดียวกันได้ด้วยซ้ำสรุปว่าจากคำพูดของอาจารย์โม่ชูเซิงไม่มีใครเทียบได้เป็นอัจฉริยะที่ยืนหนึ่ง เวลานี้ทุกคนต่างก็มองไปที่เซี่ยเฉียว เซี่ยเฉียวไม่ได้เข้าเรียนวิชาวาดภาพและการประดิษฐ์อักษรมากนัก ก่อนหน้านี้ที่นางสอบวิชาดังกล่าวได้ดีก็เป็นเพียงความรู้ทางทฤษฎีเท่านั้น นางไม่ค่อยส่งการบ้านการวาดภาพและการประดิษฐ์ตัวอักษรดูเหมือนว่าเพราะร่างกายของนางไม่ดีและไม่มีพลังงาน สถานการณ์ที่อยู่ต่อหน้าทุกคนในเวลานี้สำหรับนางแล้วถือว่าค่อนข้างน่าลำบากใจ หากข้าชนะเขาก็จะไม่สามารถเป็นอาจารย์ได้แล้วเซี่ยเฉียวถามด้วยน้ำเสียงสบายๆเมื่อได้ยินนางเอ่ยเช่นนั้นหลายคนก็รู้สึกว่าเซี่ยเฉียวไม่ต้องการเปรียบเทียบตัวเองกับเจ้าสวีจือและไม่ต้องการให้เจ้าสวีจือไป ในใจพวกนางกลับไม่รู้สึกแปลกใจ เพราะถึงอย่างไรอาจารย์เจ้าก็ยังเป็นหนุ่มหน้าตาก็ดีหากเขามาเป็นอาจารย์จะต้องน่าสนใจมากแน่ เมื่อเจ้าสวีจือได้ยินคำพูดของเซี่ยเฉียวเขาก็ดีใจมากก่อนจะเอ่ยว่าแม่นางเซี่ยไม่ต้องกังวลข้าอายุ5 ขวบก็เริ่มเรียนวาดภาพแล้ว ในเมื่อข้ากล้าที่จะมาเป็นอาจารย์ของเจ้าก็ย่อมมีความสามารถแน่นอน สายตาของรัชทายาทเย็นเยือกเขาเยาะเสียงเบาในท่าทางเกียจคร้านของเขาแฝงความโกรธที่ชวนให้รู้สึกเย็นเยียบ เซี่ยเฉียวยืนขึ้น ดูท่าทางสบายๆหากอย่างนั้นข้าจะแข่งกับเจ้า หากนางชนะเจ้าสวีจือก็จะต้องกระเด็นออกไปไกลๆซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก เจ้าสวีจืออารมณ์ดีมากในเวลานี้ ราวกับว่าเขาจะได้เป็นอาจารย์แน่ๆแล้ว และเซี่ยเฉียวนี้ก็อยู่ในกำมือของเขาแล้วด้วย ผู้หญิงคนนี้น่าจะรู้สึกดีกับเขาอยู่บ้าง นางหน้าตาไม่เลวเลยแม้บิดาและพี่ชายของนางจะเคยเป็นโจรมาก่อนแต่เซี่ยผิงกังนั่นก็มีอนาคตไกลไม่เป็นตัวถ่วงของเขาแน่ โดยเฉพาะอย่างนิ่ง นางกับโม่ชูเซิงที่อาจจะมีความสัมพันธ์เป็นศิษย์อาจารย์กันเช่นนั้นแล้วต่อไปโม่ชูเซิงนั่นก็จะต้องปฏิบัติต่อเขาอย่างสุภาพขึ้นด้วย โม่ชูเซิงเป็นผู้วิเศษหากได้คนระดับนี้มาอยู่ในกำมือต่อไปไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะสะดวกขึ้นมากทีเดียว นอกจากนี้ในเมื่อเซี่ยเฉียวมีความสนิทสนมกับโม่ชูเซิง นางก็น่าจะมีความสามารถด้านหยินหยางอยู่บ้างเช่นกัน เจ้าสวีจือรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในขณะนี้ อารมณ์หดหู่เมื่อสักครู่เปลี่ยนไปในทันที รัชทายาทสั่งให้คนเตรียมกระดาษสำหรับวาดภาพและให้คนจัดโต๊ะตัวใหญ่สักหน่อยให้พวกเขาวาดภาพ คราวนี้หัวข้อคือทิวทัศน์ภูเขาแม่น้ำกำหนดเวลาแล้วเสร็จภายในหนึ่งชั่วยาม รัชทายาทเอ่ยสั้นๆเซี่ยเฉียวไม่ได้เอ่ยอะไรมากมายและทำตามแต่โดยดีเวลานี้นางจึงเดินไปนั่งลงยังตำแหน่งของตนและเริ่มรวบรวมความคิด วัดสุยเย่อยู่บนภูเขาและยังตั้งอยู่บนตำแหน่งที่สูงสามารถมองลงมาเห็นเบื้องล่างได้ปกติแล้วเมื่ออยู่ที่วัดนางก็สามารถเห็นทิวทัศน์ของภูเขาเมฆหมอกลอยล่องสนามสวรรค์สีเขียวมรกตงดงามละลานตา นางวาดภาพทิวทัศน์พวกนี้มาไม่น้อย เพียงแต่นามปากกาหวินเวยของนางเป็นชื่อทำเงินจะให้เสียไปไม่ได้ ดังนั้นนางจึงต้องเก็บงำวิธีที่นางชำนาญที่สุดในการวาดภาพเอาไว้ก่อน โชคดีที่ตอนนั้นที่นางใช้ชื่ออวินเวยนางวาดภาพทิวทัศน์ออกมาไม่มากเท่าไหร่นักหากจะมีก็เป็นเพียงแค่ภาพเล็กๆเท่านั้นเวลานี้นางควบคุมตนเองเล็กน้อยก็น่าจะมองไม่ออก เซี่ยเฉียวจะโรผู้กัน ตอนที่ 460 กลับดำเป็นขาวกลับขาวเป็นดำ เจ้าสวีจือที่อยู่ข้างๆนางก็กำลังวาดโครงร่างเมฆลอยน้ำไหลขึ้นมาทุกปีเขาจะต้องส่งภาพวาดถวายให้ฮ่องเต้ ดังนั้นเขาจะมีความคุ้นเคยกับโครงร่างของภาพทิวทัศน์เป็นอย่างดีเวลานี้จึงไม่ได้รู้สึกถึงความยากเลยแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นคู่ต่อสู้ของเขายังเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็ก อย่างเซี่ยเฉียวอีกด้วย นางยังเป็นผู้หญิงที่หวังว่าเขาจะยังคงเป็นอาจารย์ต่อไปประเดี๋ยวภาพที่นางวาดออกมาก็คงจะไม่น่าพอใจนัก ทว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาวาดภาพต่อหน้านักเรียนเหล่านี้ถึงอย่างไรเขาก็ต้องแสดงความสามารถของเขาออกมา เขาจึงทำสุดความสามารถ รัชทายาทก็นั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบสงบมีกระดาษวางอยู่ข้างหน้าเขาเมื่อไม่มีอะไรทำเขาจึงขีดขีดเขียนเขียนเล่นในเวลานี้ เพราะมีเขาอยู่ด้วยคนอื่นๆจึงได้นั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่พูดมากไม่ขยับวุ่นวายรอคอยเวลากันอย่างสงบเสงี่ยม กระจัดกระจายเกี่ยวพันเติมและขาดไกลและใกล้สูงและต่ำจริงและเสมือน เจ้าสวีจือมีแนวคิดทางศิลปะในใจแล้วพู่กันและน้ำหมึกพลิ้วไหวเขาดูหล่อเหลางดงามมาก เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วการเคลื่อนไหวของเซี่ยเฉียวค่อนข้างปกติไม่มีการเคลื่อนไหวใดที่ดูยิ่งใหญ่เกินจริงราวกับว่าหากนางเคลื่อนไหวมากเกินไป นางก็จะเหนื่อยจนขาดใจตายกระนั้นส่วนใหญ่แล้วนางจะนั่งวาดภาพและจะลุกขึ้นเพื่อเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยเป็นบางครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตามทุกคนต่างก็คิดว่าครั้งนี้รัชทายาทจะต้องคำนวณผิดพลาดแน่แล้ว ในเมื่อเขาไม่อยากให้เจ้าสวีจือเป็นอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเหตุใดเขาจึงไม่ยอมใช้สถานะรัชทายาทของตนเองไล่เขาออกไปเสียเลยตรงๆตอนนี้เมื่อเขาจัดการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นมาแล้วประเดี๋ยวผลออกมาหากรัชทายาทกลับคำพูดเขาจะถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์เอาได้ พวกนางรอกันจนแทบหลับเลยทีเดียว หลังจากผ่านไปนานผู้ดูแลก็ตีฆ้องเหลือเวลาอีกหนึ่งเคอ แต่เจ้าสวีจือกลับหยุดมือลงข้าว่าเสร็จแล้ว น้ำเสียงของเขาเบาแต่ก็แฝงรอยพึงพอใจเขายกมือยกเท้าขึ้นด้วยท่าทางสง่างามทันทีที่พู่กันและหมึกถูกวางลงเขาก็เป่าลมเบาๆลงบนกระดาษด้วยความมั่นใจอย่างยิ่ง ส่วนทางเซี่ยเฉียวก็ยังคงวาดไม่เสร็จ นางยังคงรักษาความเร็วไว้ที่ระดับเดิม ผ่านไปครู่หนึ่งภาพวาดก็ได้รับการจัดการเสร็จเรียบร้อยและผู้ดูแลที่อยู่ข้างๆก็นำภาพวาดไปวางไว้ตรงหน้ารัชทายาทอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนรัชทายาทจะไม่ได้มองอย่างพิถีพิถันแม้แต่น้อยเขาเพียงแต่เอ่ยขึ้นว่าข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง เจ้าแน่ใจหรือว่าตนเองนั้นมีความสามารถมากกว่าแม่นางเซี่ยคนนี้ ฝ่าบาททำไมท่านจึงได้พิรีพิไรเช่นนี้หากแม้แต่กับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งสวีจือก็ยังเทียบไม่ได้ ต่อไปข้าจะเอาหน้าที่ไหนไปวาดภาพต่อหน้าฮ่องเต้ได้อีกเจ้าสวีจือพูดก็รู้สึกว่าคำพูดของตนเองไม่เหมาะสม จึงได้หันไปเอ่ยกับเซี่ยเฉียวภาพวาดของแม่นางเซี่ยจะต้องดีมากแน่ๆเพียงแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งคงจะไม่ค่อยได้สัมผัสป่าดงพงไพรเท่าไรนักย่อมมีข้อบกพร่องบางประการข้าเชื่อว่าหากให้วาดภาพดอกไม้และนกสิ่งที่แม่นางเซี่ยวาดออกมาจะต้องมีชีวิตชีวาและสมจริงเช่นกัน เซี่ยเฉียวไม่ได้แสดงสีหน้าเช่นไรออกมา นางไม่ชอบฟังคำโกหกพวกนี้ รัชทายาทหัวเราะออกมาเล็กน้อยเอาล่ะ ในเมื่อสวีจือมีความมั่นใจเช่นนี้ก็ไปเชิญเซียวอวีหลงมาเถอะ แม้เจ้าสวีจือจะคิดว่าเซียวอวีหลงคงจะต้องเข้าข้างรัชทายาทเป็นแน่แต่หากระดับของทั้งสองต่างกันมากๆจริงๆต่อให้เป็นเซียวอวีหลงก็คงไม่กล้าพูดจาเหลวไหลได้อย่างเต็มปากเต็มคำกลับดำเป็นขาวกลับขาวเป็นดำได้หรอกกระมัง เขาจึงตอบรับโดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆผ่านไปไม่นานนักภาพวาดก็แห้งสนิทเซียวอวีหลงก็มาถึงแล้วเช่นกัน เซียวอวีหลงสวมใส่ชุดขาวทั้งตัวเขาดูเหมือนบัณฑิตอ่อนแอคนหนึ่งเมื่อมองแวบแรก เขาเหลือบมองรัชทายาทอย่างจนใจฝ่าบาทข้ายังแก้หมากตานั้นไม่ได้เลย หลังจากเสร็จเรื่องนี้ข้าจะไปเล่นกับเจ้าสามรอบไม่มากไปกว่านี้รัชทายาทเอ่ยอย่างใจกว้าง เซียวอวีหลงได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาเล็กน้อยและยืดตัวตรงขึ้นได้เอามานี่ข้าขอดูหน่อย หลังจากนั้นภาพวาดสองก็ถูกส่งมาให้เซียวอวีหลงดูเซียวอวีหลงเอ่ยตรงไปตรงมาทันทีที่ได้เห็นนี่ยังต้องให้ข้ามาตัดสินอีกหรือภาพนี้ชนะ เขาชี้ไปที่ภาพภาพหนึ่ง แม่นางเซี่ยชนะผู้ดูแลรีบแจ้งผลทันที แต่เจ้าสวีจือกลับหัวเราะขบขันออกมาด้วยความโกรธเคืองทันทีที่ผลออกมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ